เดี๋ยวก่อนนะ นี่นายแน่ใจจริงๆเหรอว่านายจะมาเล่าเรื่องสยองขวัญในบรรยากาศแบบนี้น่ะ
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมันน่ากลัวมากเลยล่ะ
เจ้านายหรืออย่าฟังเขาเลย
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox
ทำไมต้องชอบมาอยู่ในที่หลอนแบบนี้ด้วย
เหมียวไม่ต้องกลัวนะวันนี้เราแค่มาพักชั่วคราวที่นี่เท่านั้นแหละเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านเราแล้วแหละ
รีบเข้านอนเถอะเจ้านาย
เหมียวจะว่าแล้วฉันนอนไม่หลับอะออกไปหาเพื่อนดีกว่า ฮัลโหลมีใครอยู่หรือเปล่าเนี่ย
มีแต่ความว่างเปล่าแล้วเขาหายไปไหนกันหมดเนี่ยอย่าบอกนะว่ามีแค่เราสองคนคนข้างล่างนั่น น่าจะไม่ใช่คน
เหมียวนั่นน่าจะเป็นคน
midori เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย หยอยนะเอง หยอยยังไม่ใส่เสื้อผ้าอีกแล้วเนี่ยอ๋อช่วงนี้อากาศมันร้อนนะหยอยก็เลยลอนจอนเดี๋ยวเทียนเนี่ยแหละว่าแต่ midori มาทำอะไรที่ห้องของหยอยเนี่ย เจ้านายกลัวผีน่ะ
เหมียวนี่มันก็เช้าแล้วนะมันคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
อย่าไว้ใจไปทีเดียวเชียวเนี่ยพวกเรามารวมตัวกันตรงนี้เถอะบ้านแห่งเนี้ยฉันว่ามันแปลกๆนะ รวมตัวกันไว้รวมตัวกันไว้
อุ้ยรู้สึกว่าไฟมันจะมืดลงอะเหมียวซัง
โอ้ยพวกเรารวมตัวกันไว้สิอย่าปล่อยมือฉันนะอย่าปล่อยมือฉันนะ อะไรนะนาฬิกาแจ้งเตือนแล้ว มืดมืดเจ้านาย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 
เหมียวฉันอยู่นี่
เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ฉันรู้สึกว่า เราจะมาอยู่ในห้องแห่งหนึ่งนะเหมียว
แล้วใครเคาะประตู
ไม่รู้
เหมียวกลัว
หุยน่ากลัวมากๆเลยอะเหมียว เอาไงดีอะ วิตื่นเต้นออกไปดูข้างนอกดีกว่านะคะ เสียงประตูเนี่ย มันช่างสยองขวัญเหลือเกิน โอเคขอย่องไปก่อนนะคะ ในแมปนี้นะคะน้องๆบางคนอาจจะเคยเล่นแล้วนะคะ การเล่นแมปนี้เนี่ย มันมีความหวาดเสียว มากๆเลย <laughs> โอ้ยแล้วใครเคาะประตูเนี่ย
ให้ตายเถอะ
โอเคเข้ามาในห้องนี้ก่อนนะคะ เราจะต้องหลบนะคะอย่าให้ฆาตกรเนี่ยมาเจอเราปิดไฟแป๊บค่ะ
ถ้าปิดไฟคนดูก็ไม่เห็นเราสิเจ้านาย
โอเคเหมียวเราจะเป็นสายบูแล้วกันนะอุ้ยมีคนอยู่ในห้องนี้ค่ะก๊อกก๊อกก๊อกขอเข้าไปหน่อย
พี่ครับเข้ามาเลย
อุ้ยมีสองคน
ปิดประตูได้สิครับพี่
โอ้โหเดี๋ยวก่อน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  รู้สึกว่าน้องสองคนนี้จะมีเครื่องสแกนหาผีนะคะ
โอ้โหแล้วเข้าไปในเตียงกันสองคนเลยเหรอ
แล้วพี่ล่ะ
มีคนหัวเราะ โอ้ฉันว่าปลอดภัยแล้วแหละเจ้านายเราเข้าไปแอบในเตียงกันเถอะ
โอเคเหมียว แล้วสองคนนี้ล่ะ
ให้เขาเฝ้าข้างนอกเถอะนะอย่างน้อยผีมาก็เจอสองคนนี้อะไรนะมีใครพูดถึงฉันหรือเปล่าสวัสดีฉันคือนกสีฟ้าเจ้านายเข้าเลย อ้าวแมวหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ย เบาๆนะเจ้านาย น่ากลัว
เหมียวฉันว่าไม่มีอะไรหรอก อะไรอะ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแป๊บๆ เหมียวเมื่อกี้ที่เราเห็นใช่หรือเปล่าอะ
พวกเราก็คิดว่าเราเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็นเขาแล้วแหละ เอาไงดี หลบใต้เตียงก่อน
อุ้ยน่ากลัว <laughs> โอ้ย6 โมงเช้าแล้วนะคะโอ้ยสุดยอด และแล้วนะคะเราก็คือผู้รอดชีวิตค่ะมี2คนที่อยู่ในห้องนะคะแล้วก็มีน้องที่ตัวสีเหลืองๆนะคะโอเคตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำการเลือกไอเทมนั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีด้วยกันหลากหลายนะคะถ้าเราจะเลือกเนี่ยเราต้องใช้ point ที่เราได้จากเกมนะคะในการเลือกพี่ซีขอเลือกเครื่องอันนี้แล้วกันนะคะสีเขียวๆนี้ส่วนด้านสุขภาพและร่างกายนะคะ รู้สึกได้เลยว่าเงินน่าจะหมดแล้วนะคะสำหรับในเกมก็ขอเป็นแบบว่าอะไรก็ได้แล้วกันเนาะขอแรนดอมแล้วกันนะคะอันนี้น่าจะทำให้ ร่างกายแข็งแรงโอ้โหอะไรข้างนอกเนี่ย อุ้ยตื่นเต้นนี่นะคะก็คือตัวนี้เลยอะไรก็ได้จัดมาชุดใหญ่ไฟกระพริบ
พวกเราตอนนี้เราต้องจับมือกันไว้นะ
โอเคมาเข้าสู่แมปที่2นะคะ ตอนนี้พี่ซีมีเครื่อง2แล้ว
ใครเรียก ไม่รู้สิเจ้านาย
อุ๊ย อะไรแวบๆอะเหมียว
เข้าไปดูเถอะ ใครเรียก
ไม่รู้ว่าใครเรียกอะเหมียวแต่ตอนนี้นะคะ ขอสแกนก่อนละกัน ฮึบ นี่ไปก่อนนะคะตอนนี้จะไม่สนใจอะไรเลยนอกจากผีค่ะวันนี้นะคะจะมาตามล่าหาผีกัน
เหมียวว่ามันไม่ใช่ผีหรอกมันน่าจะเป็นฆาตกร
เหมียวบางทีเราก็ไม่อาจรู้ได้นะว่าสิ่งที่เราไม่เห็นน่ะมันคืออะไร
ตรงนั้นมีอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยเสียงมาจากไหนเนี่ย
พ่อพี่คะแย่แล้วแหละแย่แล้วแหละพี่ไปไหนพี่ไปไหน หนีเถอะเจ้านาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ซีไม่แน่ใจนะคะว่ามันคืออะไร เดี๋ยวก่อนนะหรือมันมีแค่เสียงดนตรี โอเคสแกนดูแล้วมันไม่เห็นมีอะไรเลยเหมียว
หัวใจเหมียวเต้นเป็นจังหวะ น่ากลัว
โอ้ยน่ากลัวจริงค่ะ มันจะเป็นเกมที่ทำให้เราตกใจแล้วนี่อะไรเนี่ย มีใครมาถูกฆ่าตายตรงนี้ด้วยนะคะ โอเคน่าจะเป็นกล่องดนตรีเก็บไปก่อนนะคะ ใครรู้บ้างว่ากล่องดนตรีอันนี้เอาไปทำอะไรได้นะคะช่วยพิมพ์บอกพี่ซีทีนะคะหูอะไรเนี่ยเสียงอะไร มันน่าจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า
โอ้แม่เจ้ามีดมาแล้วโอ้โหน้องโดนฆ่าแล้ว หนีแล้วเจ้านาย
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งฆ่าพี่อย่า
โอ้โห
ในที่สุดเราก็หนีไม่รอด
เหมียวไม่เป็นไรนะฉันให้โอกาสเธอแก้ตัวในแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง บางทีเนี่ย เราอาจจะเอาตัวรอดได้ด้วยเครื่องอันนี้นะคะก็เปลี่ยนบรรยากาศธรรมดาให้เป็นสีฟ้าๆนะคะน่าจะช่วยในการจับสัญญาณหาตัวฆาตกรได้อีกเช่นกัน โอ้โหน่ากลัว <laughs> เดียวดายอ้างว้างท่ามกลางพายุหิมะค่ะ
ไม่มีใครอยู่เลย
โหเหมียวบอกตามตรงจากใจปิดไฟก่อนแล้วกันนะคะ โอเคเดินไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะเหมียว
โอ้ยใครพูดอะไร
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอุ้ยมาแล้วมาแล้วน้องหมิงน้องหมิงมาเร็ว โอเคโอเคขอหลบในต้นไม้นะคะ โอ้โหเสียงสยองขวัญมาก
เจ้านายมีไฟกระพริบแถวๆนั้น
เขาน่าจะส่องไฟโอ้โหนี่ตกใจ ตกใจไฟนะคะโอเคเจอกล่องดนตรีแล้วค่ะ เก็บไปก่อนนะคะ แอบก่อน
โอ้ยเหมียวไม่ชอบเลยทำไมน้องๆชอบดูเหมียวเล่นเกมอะไรแบบนี้เนี่ย
เหมียวบางทีอะน้องๆอาจจะชอบตอนเหมียวตกใจก็ได้นะ แต่ตอนนี้เนี่ยฉันก็เริ่มจะสยองขวัญเองแล้วเนี่ย มืดมากเลยนะคะ มีแต่ความอ้างว้างพี่ซีมองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ นี่อะไรเนี่ยอุ้ยเป็นรถนะคะ รถที่มาจมกองหิมะนั่นเองค่ะ เดินมาได้สักพักนะคะยังไม่เจอใครเลย
อยู่ไหนกันหมดเนี่ยหรือว่าตายกันหมดแล้วโอ้อะไรนะ รู้สึกว่าจะเป็นน้องหมาแต่น้องหมาเป็นผีหรือเปล่านะ
เหมียวบอกตามตรงเอ้ยน้องหมาน้องหมาเป็นผีหรือเปล่าหรือน้องหมาไม่ใช่ผีหรือน้องหมาใช้ไอเทมล่องหนคะ หูยไม่น่าใช่ผีค่ะ
เหมียวซังนี่เราเอง
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ใครเรียกพี่ซีขอแอบในตู้นี้ก่อนนะคะ
นี่เหมียวซังออกมาเถอะเจ้านายหมาเองเพิ่มเติมคือการล่องหนน่ะ
อุ้ยตอนนี้นะคะเรามาเจอพรรคพวกของเราแล้วค่ะ
เหมียวซังรอเจ้านายหมาด้วยสิไปคนเดียวเดี๋ยวก็4 โมงเทงหรอก
โอ้ยตอนนี้นะคะเราจะตามเจ้านายหมาไปนะคะ น้องหมารอพี่ก่อน เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว อันนี้นะคะพี่ซีไม่แน่ใจว่าใช้ไอเทมอะไรนะคะ เจอกล่องดนตรีพี่ซีเก็บไปก่อนแล้วกัน โอ้ยตื่นเต้น ดับไฟก่อน เราจะเป็นผู้รอดตายหรือเปล่า
พี่ฮะผมว่าเราน่าจะรอด แต่ไม่แน่ผมก็อาจจะไม่รอดถ้าพี่อยู่กับผมพี่อาจจะรอด
โอ้โหตกใจหมดน้องหมาเอ๋ย
เมียวสังตามมาเร็วๆเข้า อุ้ยตอนนี้ มีแต่ความมืดอ่ะ พี่ซีพูดอะไรไม่ออกเลยนะคะ อุ้ยตรงนี้เข้าไปได้ค่ะ นี่คือทางลับ เข้าไปเลย อุ้ยตกใจหมด
<laughs> มีคนโผล่มาเฉย
ผมหลบตรงนี้ตั้งนานแล้ว ตรงนี้เป็นที่ของผมนะครับ
อุ้ยมีตัวอักษรนะคะเขียนไว้ด้วยนี่ขอหลบในตู้นี้แล้วกัน
ไม่เอาสัง คิดเลอว่าหลบตรงนั้นแล้วจะรอดนะ ออกมาเร็ว
อุ้ยหัวใจเต้นเร็ว หรือว่าผีมาแล้วอะ
โอ้ คาตา
เดี๋ยวก่อนเขาไม่เห็นเรานะคะ โอ้ ดูสิแสงมันยังอยู่เลยอะ น้องหมาหนีเร็ว หนีเร็ว
เมียวสังเข้ามาในนี้แล้วไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยมันมีไฟมันเห็นเราได้
ตอนนี้ตี 4แล้วนะคะ โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตนอะ ไม่รู้จะยังไงนะคะ โอ้ น่ากลัวมากเลยอะ โอ้ยตอนนี้นะคะก็หนีมาได้ตี 5แล้วแล้วก็6 โมงโอ้ยมาถึง อย่างปลอดภัยอะ น้ำตาจะไหลนะคะน่ากลัวกลัวจริงๆพี่ซีบอกตามตรงนะคะว่าเล่นตอนดึกแบบว่าอารมณ์ให้มากเลยหมาข้างนอกก็หอนนะคะ
โอเคค่ะถ้าใครชื่นชอบแบบนี้นะคะก็สามารถเล่นได้ตามลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะ
วันนี้พี่ซีต้องขอตัวไปหนีสิ่งที่ไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไรก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย
ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะน้องๆคนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้ตามลิงก์ Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะสุขสันต์วันเด็กนะคะทุกคนจุ๊บจุ๊บ เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไงกดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกันเถอะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะจะได้แจ้งเตือนก่อนใครเลยดูคลิปย้อนหลังได้ตรงนี้นะสนุกนะจะบอกให้